ตกเลยอ๋อ
อยู่แบบดีๆอยู่ดีก็ตกทั้งที่มีแดดมีอากาศปกติ <laughs> ไม่มีฟ้าร้อง
อืม
อยู่ดีก็ตกลงมา
ช่วงนี้ฤดูฝนเออเออใช่
ปลายฝนปลายฝน
เจอพี่ดิ่งแล้ว
ใช่เหรอ
ลายชื่อเลย
เออใช่ ใช่ใช่นั่นใช่ไหม
The safe zone is collapsing.
เออ
ห้องเดียวกับพี่ดิ่งนะ
Enemy down.
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ พี่ดิ่งอยู่ในห้องเนี้ย
ไม่ยิงใช่ไหมเขายิงเราไหมล่ะ
เจ
Friendly canine unit incoming.
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยโอ้โห
Airdrop has been delivered.
หมอกหมอก
Down.
ตรงหลัง
เจอ
เฮ้ย
โดนอะไรเข้าไปอ่ะ อืม
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
เนี่ยสไนด์
The revived flight will arrive in 1 minute.
เนี่ย เนี่ย ระวังมีสไนด์ตัวหนึ่ง
โอเคโอเคโอ เค
Dog tags have been scanned successfully.
ข้ามสะพาน
Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
ยังไงดีเนี่ย มีเรือตรงนู้น
Incoming RPG. Enemy vehicle is nearly done for.
ทำไมมันเยอะจังวะรถนี่พาศัตรูมาหาแล้วครับ
โอ้ที่บ้านที่บ้านที่บ้าน หลายตัวเลย
โอ้ยหูดับเลย
เดี๋ยวไปเลย
หลายตัวเลยหลายตัวเลย
หูดับเลยเจอ
มา
airstrike เมื่อกี้ดิ
หายตัวหายตัว
ฮะ
Friendly canine unit incoming.
หายตัว ตัวหนึ่ง
Be careful. Poltergeist is active.
เอาไปไหนแล้วอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ย อ๋อตัวเดียวกันนี่
เนี่ย
พี่โยนหมาแล้วนะ
ไม่ใช่อะ อุ้ยก็แตก
เอ๊ะข้างในข้างในมีวิ่งวิ่งอยู่
เนี่ยระวังระวังหลัง
นี่นี่นี่อยู่ข้างในนี่อยู่ข้างในนี่
ตายตัวหนึ่ง
เออ
ตายตัวหนึ่ง
โอ้มันลบนี่
สวนสารอะไรกัน
มีตัวไหม เฮ้ย มี
Airdrop has been delivered.
มีอีกอยู่แถวนี้ป่ะ
เอา เจ๊จะมาสังหาร นี่ทำไมใครมาสังหารเจ๊วะ
Don't give up.
ฮะ
Still return to the battle.
โอ้
ฮะ
ใครมากดสังหารเจ๊วะ
อยู่ไหนอะ ไปเอาไปเดี๋ยวซัดควันให้
เฮ้ยเยอะอยู่นะอย่าเพิ่งมา
เนี่ยไม่ใช่นะ
อย่าเพิ่งมาอยู่กับเพื่อนก่อน มันเจ็บมันเยอะคนอยู่นะตีหนึ่งเปล่านั่นนะ
หนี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 
เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน เขาบงยังอยู่ที่เรานี่
เฮ้ยตะไนตัวหนึ่ง
น็อกน็อกน็อก
โอเค
น็อกแล้วน็อกแล้ว
มันลงเขามาแล้วดิใช่ไหมนั่น
สองตัวเลย
Friendly canine unit incoming.
เฮ้ยเฮ้ยตรงเขาตรงเขา
ตรงเขาเหรอ
ตรงเขาตรงเขา
ตรงไหนอะ
มันแยกร่างมา
อ๋อนู่นเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันแยกร่าง
น็อกน็อกน็อกแล้ว
ให้ระวัง ประจำน้ำอยู่
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังเออ
เฮ้ยใครยิงเจ้วะเฮ้ย
ฮะ
โอ้ข้างหลังอยู่ตรงไอ้
ช่วยพี่ไม่ทันละ
ขนส่ง
ไม่ข้างหลังมีไหมเหมือนมีอ่ะโดนไปทางนั้นอ่ะ
มีอยู่ตรงท่าเรือขนส่งท่าเรือ
นั่นนั่นนั่น ข้างหลังมีข้างหลังมี ตายตอนไหนพี่
ซ้าย
Chip terminal is almost ready.
เจ้จะลงไปข้างล่างจะไปท่าเรือเหรอมันเลยยิง
Airdrop has been delivered.
เฮ้ย โอ้
ซ้ายมีสไน
อ๋ออยู่ทางนู้น
บาเลต
อยู่ทางนู้นอยู่ทางนู้น ไม่เห็นนะอยู่ตรงไหนอ่ะ
The safe zone is collapsing.
น็อกไป
นี่นะมันยิงนี่แหละ
เหี้ยเหี้ย
โอ้โห
นี่แหละมันยิง
อาร์กติก
Your teammate has been killed.
โอ้
อ๋ออาร์กติกอาร์กติกข้างหน้าข้างหน้า
เข้าวงเลยเข้า
เออ
วงวงบีบวงแรงด้วย
วงบีบแล้ว วงบีบแล้ว
วงแรงด้วยเด้อ
ระวังอาร์กติกด้วยแม่นอยู่เหมือนกัน โอ้วงรอดไหม
โอ้บึ้งบึ้งบึ้งเลย
โอ้โหเล่นมาเขาไม่ได้ไง
รอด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 
จะรอดไหมเนี่ยโอ
รอดอยู่เอ้ย้
ยไม่รอด
อาร์กติกโอ้โห นั่นน่ะอยู่ข้างบนนั่นแหละ
Teams left, getting close to victory.
เหลือตัวที่สาม
Your teammate has been killed.